อะไรกันครับเนี่ย ดู มดขึ้นคอม มดมาขึ้น NOTEBOOK โอ้ไต่กันโยเยียเลย มันมากินอะไรกันวะ มันจะมาทำรังหรือว่าอะไร ดู ดีนะมันยังใช้งานได้อยู่ ดูชัดๆเลย มด มากินอาหารเหรอ มากินเศษอาหารหรือว่าอะไร ดูสิ อ๋อ มากินซากแมงเม่านี่เอง มันมีแมงเม่ามาตายอยู่ในเนี่ย มดก็เลยขึ้น ไป ชิว <laughs> โอ้ย สงสัยต้องทำความสะอาดบ่อยกว่านี้ละ ดีนะไม่เข้าไปข้างในเครื่อง